100 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นคุณแม่ศรีอมรพระวังพร้อมญาติญาติ ทำบุญผ้าไตรสองไตร 4,000 บาท อุทิศให้คุณพ่อแดง พระวัง คุณแม่อุ่นพระวังพร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไปเจ้ากรรมนายเวร ตลอดสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวงอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ โอ้คุณโยมนกเดินทางมาถึงแล้วเนาะ คุณโยมปินิดามานิตยกุล
โอ้
คุณโยมอ้วนแล้วก็เสียงอัด
สาธุสาธุ
เดินทางมา
โอ้
ถึงแล้ว
โตแล้ว
ขอเจริญพรต้อนรับอนุโมทนาบุญ
มานี่มานี่มานี่ เออเอาเตรียมตัวเนาะ
แม่ชีกมลลักษณ์พุทธขิงพร้อมญาติญาติร่วมต่อยอดบุญที่ต้นบุญกับท่านพระอาจารย์มหาประเวศ
สาธุสาธุ โอ้ สูงเท่าไหร่ล่ะ
สูง
ประยุตโตปริยธรรม 9
จะ 180 แล้วครับ
ฮะ
จะ 180แล้วครับ
ประโยค 100 บาท
โอ้
แม่เตียนผลบุภา
เกือบ 180แล้วว่างั้น สาธุสาธุ
พร้อมลูกหลาน20 บาทแม่เลี้ยงทองจันสิงห์พร้อมลูกหลานครอบครัวนี่ก็
นี่ อย่าลืมนะ เก่งด้วยดีด้วย เก่งด้วยดีด้วย
20 บาทอนุโมทนาสา
นี่ เล็บยาวเกินไป
ธุ นิพพานะปัจจโยโห
ไป ไปเลยเด้อ
ตุ
อ้าวสาธุสาธุ
คุณแม่ชี เป็นต้นเสียงให้เด้อแต่งเตียนซองเด้อเมื่อนี้เด้อ โอ้โยมแม่บรรณา ก็มาด้วยนึกว่าไม่ได้มา <laughs> เอา
เอออ้าว
ยังอ่านครับ เดี๋ยวรอจุดเทียนชนวนให้โยมแม่ จุดเทียนชนวนให้โยมแม่เด้อให้โยมแม่เด้อ
อ้าวสาธุสาธุโยมแม่เด้อ
ให้โยมแม่ให้โยมแม่จุดเทียน
สุขกายสุขใจโยมแม่ เออ <laughs> มาถึงทุ่มเศษเมื่อคือเกือบ2 ทุ่ม เมื่อคืน มาแต่วัดพิษ
อนุโมทนา คุณแม่วันนามานิตยกุลคุณโยมนกปินิดามานิตยกุลพร้อมคณะได้
มาดึกเมื่อคืนเอาถวายทานซะก่อนเนาะค่อยคุยกันเนาะ
น้อมนำมาซึ่งไทยธรรมไทยทานมีของเข้าโรงครัวเป็นต้นน้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะ คงจะพร้อมเนาะ ญาติโยมคุณแม่ชีก็ดีเด้อ ผู้สะดวกก็เจริญพรเสียก่อนเด้อ จะได้เป็นพลังเป็นความอบอุ่น แม้ท่านอยู่ไกลท่านก็มีศรัทธาเลื่อมใสปรารถนา ทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา นะ โอกาสนี้พร้อมแล้วเนาะ ต่อไปขอเจริญพรนะ คุณแม่วรรณา มานิตยกุลนะ เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่โต๊ะหมู่บูชา ขอเจริญพร น้อมจิตน้อมใจเด้อ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างจิตสว่างใจด้วยแสงแห่งพระธรรม
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 กว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาหาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุ กข์โทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่คู่โลกา มาลาดวงดอกไม้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เตรียมเป็นทานอยู่สอน วางพระปานมกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้
สาธุ
เพื่อสุขี จง
สุขกายสุขใจเด้อ
ปวงข้าเถิด
สาธุ <laughs> โอ้ โอ้ สาธุ สาธุ สุขกายสุขใจเด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา เท
พระนิตยกุล
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มะยังภันเต วิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ทุติยัมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ตติยัมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเน นะสห ปัญจ ศีลา นิยา จา มา
ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายเด้อ จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจพระ สมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สา ธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
อนุโมทนาเพิ่มเติมคุณแม่สวัสดิ์ พลบุภา ถวายผ้าสบงหนึ่งผืน 250 บาท อุทิศให้พ่อวิ่งแม่รุน พลบุภา พร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไป คุณแม่กุหลาบ สังคลักษ์ ทำบุญทุกอย่างบำรุงวัดนี่ 200 บาท อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติญาติทุกท่านทุกคน อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ต่อไปน้อมจิตน้อมใจถวายบูชาข้าวพระพุทธ ภัตตาหารสังฆทาน และก็ต้นบุญของท่านพระอาจารย์มหาประเวศ ประยุตโต เปรียญธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเนินพระ จังหวัดระยอง พระธรรมทูตสายต่างประเทศ คุณแม่บุญลิม คุณปานกลาง คุณพ่อเฉลิม วรรณารัตน์ แม่สนั่น ปานกลาง นางสาวประกอบ ปานกลาง คุณดอกอ้อ ทุ่งทอง ศิลปินค่ายแกรมมี่โกลด์ พร้อมแฟนคลับ และก็ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคน รวมยอดทำบุญวันนี้เนี่ย 10,000 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เจริญพรคุณโยมพศวัตร อานิตยกุล ได้บูชาข้าวพระพุทธ จับผ้าพระพุทธเด้อ ต่อไปน้อมจิตน้อมใจถวายบูชาข้าวพระพุทธ ภัตตาหารสังฆทาน ต้นบุญบำรุงพุทธศาสนา จตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายทั้งปวง ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเม ทานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโย โหตุ
โหตุ
ถวายบูชาข้าวพระพุทธ เจริญพร อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง โอทะนัง โอทะกัง วะรัง
วะรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
จับไว้เด้อ ยังไม่เสร็จนะ สองมือเลยเด้อ เราข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุก
ซึ่งข้าวสุก
แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สาธุ แล้วก็เจริญพร จับไทยธรรมทางนี้เลยเด้อ น้อมจิตน้อมใจ ถวายภัตตาหารสังฆทาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายทั้งปวง อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง การกตานัง สัพพะสัตตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร จตุปัจจัยไทยทาน
ปัจจัยไทยทาน
เพื่อบำรุงบ วรพระพุทธศาสนา
เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ภัตตาหารจตุปัจจัยไทยทาน
ภัตตาหาร จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่า
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลก
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมน
คือุสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
ในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
บิดามารดาเป็นต้นด้วย
ย พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพ
น บุรพาจารย์เทวดาอารั
บุรพาจารย์ เทวดา
กษ์เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
ยินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ
การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องรองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโห ตุ
สาธุ
ถวายภัตตาหารก่อนเด้อ ยกถวาย ยกขึ้นวางก่อนค่อยจับถวายเด้อเพราะมันหนัก ยกขึ้นวางจัดให้เรียบร้อยเราก็ค่อยเข้าจับถวาย
โยมแม่
ส่วนของเข้าโรงครัวน้ำดื่ม
เดี๋ยวโยมแม่เดี๋ยวสาธุพร้อมกันก่อนเด้อ
พระสงฆ์ค่อยไปรับทางโน้นเอาจับเด้อจับเครื่องไทยธรรมถวายพร้อมกันเด้อ
เดี๋ยว เอาจับโยมแม่จับ
หนึ่ง สอง สามสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ ต้นปัจจัยเด้อ ต้นปัจจัย ตัวแทนของท่านพระอาจารย์มหาประเวศ ประยุตโต คงจะ
สาธุ
เอิบอิ่มปลาบปลื้มปีติ แม้ไม่ได้เดินทางมา แต่ญาติโยมก็เป็นตัวแทนทุกทุกท่านทุกทุกคน เอาเข้ามาจับด้วยกันเลยเด้อ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ต่อไปถวายของเข้าโรงครัวเด้อ จักลังหยังบุล่ะ <laughs> ของเข้าโรงครัวแล้วเนาะ โยมนกเนาะ อ้าว พระสงฆ์ท่านจะไปรับทางโน้นเด้อ ก็น้อมจิตน้อมใจถวาย หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เจริญพรขึ้นนั่งยังเก้าอี้รับรองตามสะดวกเลยเด้อ